น้องมีเล็บจิกเข้าไปที่โคนนิ้วนะครับ เล็บยาวแล้วโค้งนะครับ กลับเข้าไปจิกที่โคนนิ้ว เกิดอักเสบแล้วก็มีหนองไหลนะครับเดี๋ยวพี่ช่างจะตัดเล็บออกให้นะ นี่เห็นไหมครับ มันติด เจาะเข้าไปจนเป็นแผลเลยนะนี่เห็นไหมครับ เดี๋ยวเราจะใส่ยาให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวโกนขนตรงนี้ออกให้จะได้ใส่ยาได้ง่ายขึ้นด้วยครับ ต้องหมั่นตรวจสอบเล็บของน้องนะครับ เวลาที่เล็บยาวๆเนี่ยอาจจะโค้งกลับไปจิกโคนนิ้วของน้องจะเป็นแผลได้นะครับ ต้องหมั่นตรวจสอบทั้งหูทั้งเล็บนะครับ แล้วก็หมั่นตัดขน ครับให้สั้นเพื่อที่จะไม่ได้เก็บความอับชื้นนะครับ ไม่งั้นมันจะเก็บความอับชื้นแล้วเป็นผื่นแดงผื่นคันมีกลิ่นอับ แล้วก็เป็นโรคผิวหนังได้นะครับเห็นไหม เป็นหนังเลยดูอีกข้างหนึ่งเป็นไหมมาดูซิ ข้างนี้ไม่เป็นนะ แต่ว่าเริ่มยาวเห็นไหมครับ อันนี้จะเป็นนิ้วติ่งของน้องนะครับ เป็นเล็บที่ อยู่กับ นิ้วงอกนะครับ เป็นนิ้วเกินของน้อง เพราะว่าธรรมดาแล้วนิ้วขาหลังอาจจะมี แค่ 4 นิ้วนะครับ ส่วนขาหน้าจะมีอยู่ 5 นิ้วนะครับสำหรับสุนัขและแมว ตัดเล็บถ้าเป็นเล็บสีดำเราต้องประมาณนะครับ ไม่ตัด สั้นจนเกินไปนะ เดี๋ยวมันจะเข้าไปสู่ระบบเลือดระบบประสาทของน้องนะครับ อาจจะเลือดไหลได้นะครับ อันนี้โอเคครับเดี๋ยวพี่ช่างแต่งขนให้ด้วยครับอาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรม.ขอนแก่นครับ เบอร์โทรศัพท์
0866404443 ค่ะ
ครับเดี๋ยวนะ ถ่ายไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเขาจะแต่งขนให้ เจ้าของบอกว่า น้องไม่ยอมให้ตัดเล็บง่ายๆนะครับ ต้องหมั่นตรวจสอบไว้ ถ้าเกิดตัดไม่ได้ก็เอาเข้าร้านนะครับ ประมาณเดือนละครั้งเพื่อให้ช่าง อาบน้ำตัดเล็บเช็ดถูให้นะครับ จะได้ทำ deep cleaning นะครับ เห็นปะ เท้าน้องบวมเลยนะครับ มีแผลที่เกิดจากเล็บน้องจิกเข้าไปนะ สเปรย์ใส่พ่นยาก่อน โอเคครับหายไวๆ พี่ช่างตัดขนสั้นให้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะดูแลแผลของน้องได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับ เพราะว่าน้องมีแผลที่เกิดจากเล็บยาวโค้งจิกโคนนิ้วนะครับ จะได้ใส่ยาได้ง่ายแล้วก็หายไวขึ้นด้วยครับ